สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้ำหวานครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้คือเก่าครับพี่น้องครับผม อยู่ใต้สะพานครับผม เบิ่งช้างกินอาหารครับ อ้อยครับผม มีอ้อยครับผม ได้อ้อยมาครับผม จากเอฟซีครับผม จากช่องพายภูผาพังโบวีครับผม เพิ่นที่ช่วยค่าอาหารช้างมาครับผม ก็ไปตัดมานำกันครับ อันนี้เป็นพังน้ำหวานครับผม ผู้เป็นพังคำมื่นครับ พังหนองสมครับผมพี่น้อง อยู่ใต้สะพานครับผม ร่มเย็นสบายครับ แซ่บหลายครับพี่น้องครับ โดนโดนครับผม โดนจะได้กินอ้อยเทียครับ กินอ้อยครับพี่น้องครับ อ้อยกำลังงามครับ พังหนองสมครับผม กินอ้อยครับผม แซ่บหลายครับผม ช้างนี่ครับผม มักที่สุดก็คืออ้อยครับ มักสุดก็แม่นอ้อยแหละพี่น้องเอ้ย ช้างครับ ผมเป็นหนองน้ำครับผม เป็นหนองน้ำครับผม เมืองพังน้ำหวานครับ นี่เป็นกองขยะครับผม เก็บขยะดีครับผม ขยะนี่เก็บแยกกันครับพี่น้องครับ อันหนึ่งก็สุม อันหนึ่งก็มีคนมาเอาไปครับผม ไปใส่ต้นไม้ครับผม เป็นปุ๋ยครับ พังคำมื่นครับผม เพิ่นสุมขยะ โอ้ พังน้ำหวานของเราครับ มักหลายครับผม อ้อยครับผม บ่ได้กินมาโดนแล้วครับผม เป็น 2 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่าช่วงนี้อ้อยเพิ่นกำลังปลูกครับผม พอดีคนอ้วนเพิ่นไปหามาได้ครับ กับคนโต่งครับ เลยพากันชวนกันครับผม ไปเอานำกันครับผม ไปตัดครับ แซ่บบ่น้อน้ำหวานเนาะ แซ่บบ่น้อน้ำหวานเนาะ สาวคนตายาวครับ พังน้ำหวาน อันนี้ก็กินน้ำมาแล้วครับผม กินน้ำอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วครับผม พร้อมเข้าที่หลับนอนแล้วครับ กินอาหารก็โยนไปเด้อ พอค่ำก็สิโยนครับผม อันที่ล่ามสองขานี่คนอื่นอาจสิสงสัยครับผม ถ้าผมบ่ล่ามก็บ่ได้ครับผม เพราะว่าต้อง ถ้าผมบ่ล่ามก็เพิ่นอาจสิเล่นแฮง อาจสิ ว่าไงครับผม ภาษาลาวครับผม อาจสิลุลูก หรือภาษาไทยก็อาจสิแท้งได้ครับผม อย่าให้เพิ่นเล่นครับผม ต้องให้เพิ่นกินแล้วก็นอนครับผม ให้เพิ่นเล่นเพิ่นหาวบ่ได้ครับผม อันบ่ซั้นอาจสิลุลูกหรือแท้งก็ได้ครับ เราต้องดูแลดีๆครับผม ช้างกำลังตั้งครรภ์ครับผม ได้ครึ่งทางแล้วพี่น้องเอ้ยครับผม เลยครึ่งทางครับ ใกล้จะถึงปีแล้วครับพี่น้อง กำลัง 11 เดือนครับ อ้อยนี่ให้กินหลายบ่ได้ครับพี่น้องครับผม ถ้ากินหลายนี่ฮ้อนในครับ กินจั่งซี้แหละครับผม กินเรื่อยๆครับ อาศัยว่าเปลี่ยนอาหารครับผม โยนสับปะรดนำครับผม แล้วก็เป็นหญ้าครับผม หญ้าที่เกี่ยวมาครับผม อ้อยนี่ให้กินตลอดบ่ได้ครับผม มันจะฮ้อนในครับผม มันจะมีผลกระทบครับผม กับตัวเล็กในท้องครับ ให้กินหลายบ่ได้ครับผม ที่ผูกต้องผูกส่ำนี้ครับผม ผูกยาวบ่ได้ครับ ผูกยาวอย่าเพิ่นเล่นเพิ่นหาวครับผม เราต้องดูแลดีครับผม กว่าเราสิได้มาครับ กว่าเพิ่นสิติดลูกให้เราครับผม ยากครับผม บางเชือกเพิ่นก็ทับปานใดก็บ่ติดครับผม บางเชือกเพิ่นทับเทื่อสองเทื่อเพิ่นก็ติดก็มีครับผม แล้วแต่บุญวาสนาครับ แต่เราต้องดูแลดีๆครับผม บ่แม่นการที่ทรมานครับ ต้องเข้าใจกันเด้อครับผม FC ครับผม ตอนนี้ก็ต้องถนอมไปก่อนครับผม ครับผม จะได้ขอฝากกดติดตามช่องพังน้ำหวานแหน่เด้อครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พังน้ำหวานแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ